หลายคนพูดว่าพอเป็นการเมืองท้องถิ่นมีคดีนี้เกิดขึ้น มันเดือดอีกแล้ว
เพราะการเมืองระดับชาติเข้าไปยุ่งด้วย
ครับ
มันจึงไปเพิ่มอุณหภูมิความร้อนของการเมืองส่วนท้องถิ่น
ครับ
คือจากเดิมเนี่ยการเมืองส่วนท้องถิ่นจากจุดสตาร์ทตั้งต้น ยิงกันในที่ประชุมสภาก็มี
อืม
ฆ่ากันเป็นว่าเล่นก็มีแต่ก็มีการวิวัฒนาการกันตามลำดับ
ครับ ครับ
จนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ย นะครับนักการเมืองพรรคการเมืองมีความรู้สึกว่า จะต้องยึดในสนามอบจ.ของแต่ละจังหวัด
อืม
ดังนั้นนะครับก็เป็นการวัดชิงไหวชิงพริบของพรรคการเมืองด้วยกัน
ครับ
กรณีปราจีนบุรีเนี่ยเห็นได้อย่างชัดเจนว่า พอการเมืองระดับชาติเข้าไปเนี่ย ความสัมพันธ์พ่อบุญธรรมลูกบุญธรรมก็จบสิ้นเหมือนกันนะ
อืม
เพราะฉะนั้นผมว่าชนวนที่สำคัญ คือการเมืองระดับชาติเนี่ยนะครับตีท้ายครัวบ้าง นะครับมันก็สร้างความแตกแยกเพราะปกติแล้วเนี่ยถ้าอยู่กันตามกระบวนการอยู่กันมา40 ปีไม่มีปัญหากันนะ
ครับ
แต่ว่าพอพรรคการเมืองที่เป็นพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ย นะครับของเดิมในของภูมิใจไทยเพื่อไทยก็คุณทักษิณก็บอกว่ามีการจะไปเจรจาเห็นไหม
อืมอืม
แล้วก็ท้ายที่สุดก็ไม่รู้คำว่า อีแอบ คืออะไร
ครับ
นะครับมันก็นำพาไปสู่ โศกนาฏกรรม นะครับคดีความตายของสจ.โต้งนี้ว่ากันตามเนื้อผ้า
ครับ
นะครับแต่ว่าในส่วนของทางการเมืองนั้น ไอการเข้าไปยุ่งเกินไป แล้วยุ่งในลักษณะอีแอบนั้น
ครับ
มันไปสร้างความขัดแย้ง
อืม
และนำพาไปสู่โศกนาฏกรรม
ครับ
อย่างที่ไม่ควรจะเป็น
ครับ แล้วเหตุการณ์ในครั้งนี้การเสียชีวิตของสจ.โต้งจะเป็นจุดตัดให้รู้สึกว่า มันเดือดขนาดนี้แล้วไม่ละถอยละหรือเราจะเห็นความดุเดือดในสนามท้องถิ่นมากขึ้นอีก
คือปัญหาก็คือว่า รัฐบาลเนี่ยคุณทักษิณใช้อำนาจอะไรก็ไม่รู้ที่จะปราบอิทธิพล
ครับ
ให้นายก ปราบอิทธิพล
จะเข้ามาดูเองด้วย
ทลายทุนผูกขาด
อืม
ความหมายของผมที่เห็นมันไม่ใช่ปราบอิทธิพล แต่เป็นการตีเมืองขึ้น
ครับ
คุณจะปราบยังไงที่คุณไปเจรจากันแต่ละที่
ครับ
อิทธิพลคือความหมายคืออะไร และถ้าความหมายอิทธิพลตัวคุณนี่หนักกว่าเพื่อนนะ แต่ว่าหลักใหญ่ใจความก็คือว่า มันเป็นกลยุทธ์ของนักการเมือง
อืม
ของคำว่าปราบอิทธิพลเพราะแน่นอนที่สุดอะ พอขึ้นชื่ออิทธิพลมันมีร่องรอยความเป็นเทาอยู่
ครับ
รัฐบาลก็ใช้ช่องว่างทางกฎหมาย
ครับ
นะครับแบบที่คุณทักษิณพยายามสื่อสารสรรพากรบ้างปปง.บ้างอะไรบ้างเนี่ย เป็นแรงเข้าไปกดนอกจากเจ้าหน้าที่ตำรวจ เจ้าหน้าที่หน่วยงานอื่นใดเนี่ยเพื่อไปกดดันไล่เข้ามาเป็นพวก
อืม
ไม่ใช่ปราบแต่คือการไล่ต้อนนะ
อืมอืม
ที่ผมบอกว่านี่คือการตีเมืองขึ้น
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้น การแอบไปเจรจาเนี่ยอันนี้เป็นปัญหาเพราะผมเชื่อว่า คือถ้าเล่นการเมืองก็รู้อยู่แล้วว่าตรงนี้ของพรรคร่วมด้วยกันนะ
ครับ ครับ
อย่าเข้าไปยุ่งนะ
อืม
เขาก็จัดการปัญหาของภายในผมว่ามันก็ คือมันก็ต้องเขาจะต้องอยู่กัน แต่พอเนี่ยครับมีการไปถือหางเนี่ย ความเชื่อมั่นมันก็เกิดขึ้นมาสูง
อืม
เห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ถ้าเรามองปรากฏการณ์ตอนแรกก็ไม่มีใครรู้แต่ว่าพอคุณทักษิณมาพูดทุกคนก็ถึงบางอ้อเลย
ครับ
นะครับเพราะว่า ซีกของสจ.โต้งเนี่ยก็คุยกับทางทีมของคุณทักษิณ
ครับ
นะครับ ทีมเดิมที่เป็นแชมป์เดิมก็ภูมิใจไทย
ครับ
เห็นไหมชนวนอย่างที่ไม่ควรจะเกิดขึ้น
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับความไม่ตรงไปตรงมาที่ตัวเองเรียกร้องหาความตรงไปตรงมานั้น
ครับ
และเป็นพรรคร่วมรัฐบาลด้วยกัน
ครับ
ผมว่าเนี่ยนะครับเรื่องนี้ไม่ควรจะเกิดขึ้น
อืม
นะครับแต่ว่าเมื่อมันเกิดแล้วเนี่ยในทางกฎหมายเนี่ยเรื่องคดีฆ่าคนตายก็ว่ากันตามเนื้อผ้า
ครับ
นะครับใครผิดว่าตามผิด
ครับ
แต่ว่าโดยมารยาททางการเมืองนั้นถ้ามองว่านี่ถือว่าเป็นสาเหตุก็สามารถที่จะหยิบยกขึ้นมาเป็นสาเหตุกันได้
อืม อืมอืมเท่ากับว่าการปราบอิทธิพลในครั้งนี้ อิทธิพลที่ไม่ใช่พวก อาจจะปราบได้หรือไปเกณฑ์มาเพื่อเป็นพวก
คือ
มันความหมายอย่างนั้นถูกไหมฮะ
ผมดูว่ามันปราบไม่จริงอ่ะ
อา
มันเป็นการที่จะไล่ต้อน
ครับ
ให้เข้ามาอยู่ในแถวของตัวเอง
อืม
คือก่อนหน้าที่จะพูดว่าปราบอิทธิพลนะ ตัวเองก็เดินสายเจรจาผู้มีอิทธิพลทั้งนั้นไหม
ครับ
ไม่ว่าภาพปรากฏการณ์ที่นครปฐม นะครับและการสัมภาษณ์กรณีเรื่องปราจีนบุรี ก็ไม่ได้อยู่ในห้วงคำหนึ่งว่าตัวเองต้องการจะปราบอะไรจริงๆเพียงแต่ว่าคำนี้ นะครับเอาไว้กดบ้านใหญ่
อืม
เป็นการกวาดต้อน นะครับเพราะในทางการเมืองก็รู้แล้วว่าความนิยมปกตินั้น
ครับ
มันไม่สามารถที่จะรักษากันไว้ได้เพราะฉะนั้นก็ต้องตั้งหลักที่บ้านใหญ่
อืม
ถามว่าบ้านใหญ่กลัวอะไร กลัวกฎหมาย
ครับ
กลัวกลไกรัฐกลัวสรรพากรตำรวจ DSI ปปง.
อ
ที่คุณทักษิณหยิบยกเนี่ยหยิบยกที่มา
ืมก็เลยเป็นที่มาที่ต้องพูด
ทิ่มแทงผมอะแต่ว่ากลไกแบบนี้มันไปใช้ในการที่จะไปกดดัน
อา ครับ
นะครับแล้วก็กวาดต้อนตีเมืองขึ้น
ครับ
คิดเป็นอื่นไม่ได้
อืมอืม
เหมือนคำว่าทลายทุนผูกขาด
ครับ
ก็ไอ้ที่ถ่ายรูปกับคุณทักษิณทุนผูกขาดทั้งนั้น
ครับ
มันจะเอาอะไรกับประเทศไทย
อืมอืม